คำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ถามย่าถามตาถามยาย ก่อนที่จะดูคลิปนี้ เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุด แล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อม หรือว่าต้มน้ำกระท่อม ดูคลิปนี้ผมแบบยันยันจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย
ปล่อยให้ไหล ไป สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างนะครับวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างวันลืนก็ไม่ว่างนะครับวันนี้ผมได้ โอ้โหเหี้ยรถดับเลย วันนี้ผมได้รถฟอร์ซ่านะครับเฮ้ยตอนที่กูนัด <laughs> ลงไปได้ฟอร์ซ่ามาใหม่นะครับก็จะมาทำเครื่องร้านช่างสลับ อุ้ยเสียงอะไรวะเต็มระบบ เฮ้ยมันลงยังไงวะ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้จะมาทำคลิป ยกล้อร้านช่างอั๋นอีกแล้วก็จะมาทำเครื่องนะลูก85เต็มระบบขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวก่อนท่านี้เดี๋ยวเรา แม่งไม่รักดีสัตว์เย็ดมากโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกล้อทำคลิปแล้วก็ผ่าเครื่องข้อเหวี่ยงอะไรไม่รู้อะสักอย่างอะเดี๋ยวต้องผ่าเครื่องทั้งคันนะน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะวาจานี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยไม่มีใครเป็นสปอนให้กูนะนี่สปอนใหญ่กูมาแล้วแดงสายสี่ท่อแล้วกูจะบอกให้ว่าวันนี้กูต้องเต็มระบบเดี๋ยวกูลองไปยกดูก่อนรถเดิมๆอันนี้รถเดิมนะเดี๋ยวจะไปผ่าเครื่องทำลูก85ก็ไม่มีอะไรมากมายนะมันต้องเต็มระบบต้องพังฮอนด้าที่กูซื้อเองนะครับไม่มีอะไรใครสปอนให้กูนะเป็นตังกูซื้อเองใครก็บอกว่ามาทำรถทำไมมาทำแต่ช่างอั๋นสระบุรีกูเหยียดไปอื่นมันไกลเดี๋ยวไปเจอกันเลย let's go ก่อนจะไปร้านช่างอั๋นลองยกรถเดิมๆดูก่อนเดี๋ยวกูจะโชว์เลยฟอร์ซ่าเดิมๆกูก็ยกได้เดี๋ยวดูว่าเต็มระบบขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกันเลยก่อนจะไปร้านช่างอั๋น
สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา น้ำท่อมน้ำโปไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาเว้ย
เฮ้ยยกได้ว่ะแต่ติดบางโคนนะอย่าต้องไปถอดบางโคนออกนะเว้ยตากล้อง ต้องไปถอดบางโคนออกบางโคนมันเตี้ย มันติดบางโคนนะน้อง ต้องถอดบางโคนออกนะคือมึงดูลูก85แรงขนาดไหนสัตว์ แต่เมื่อกี้มันก็แรงนะแรงในป่า ไปเดี๋ยวไปเจอกันเลยว่าเต็มระบบขนาดไหนร้านช่างอั๋น นี่ครับมานี่ครับ โคตรเท่เว้ยมันว่าโคตรเท่ทำอะไรก็ได้นะอย่าไปสร้ ความเดือดร้อนให้ใครนะครับทำก็ทำในที่ปิดนะตรงนี้มันเป็นถนนปิดนะบอกไว้ก่อนนะ รถฟอร์ซ่า300มันยังพังไม่พอไงมาร้านไอ้อันสระบุรีจริงๆต้องเต็มระบบเลย เข้าไปร้านกันหน่อยเปิดตัวแบบอลังการแบบยิ่งใหญ่ใส่หน่อยดิ นายว่างๆคือว่างๆ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
เอาฟอร์ซ่ามาให้สุดนะ
สุด
ก็ที่คุยกันไว้อะ
85
ก็เป็นแผลไม่เยอะนะ
ใหม่ล่าสุดโคตรสวยอ่ะ
อันนี้เมื่อกี้ทำอะไรอยู่คุณทำอะไร
ทำชามให้เนี่ยทำชามไว้รออยู่
คุณจะทำแผนให้ผม
85
ต้องเต็มระบบใช่ไหม
มันยกเครื่อง
ไม่ช่วยยกเลยมึงอะ ช่วยกัน
เอาอะไร
อันนี้เด็กไปไหนอะ
ตั้งเหมือนจักรยานอ่ะตั้งเหมือนจักรยานอ่ะ
ยกตั้งจักรยานดิ ตั้งจักรยานขนาดจับคอหน้าหน่อยดิ ตั้งแม่งมาดิ ให้หักไปเลย
ไม่หักเลยงอ
เอฟอซ่าเดี๋ยวให้ช่างอันประกอบให้ผมเลยนะ
ทำอะไรอ่ะ
ผ่าเครื่อง
โอ้ผ่านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวช่างอันผ่าเครื่องนี้ให้ผมนะ
นะ
เดี๋ยวเอา ท่อร้อนไอ้สัส ท่อร้อน เฮ้ยเราชุดลูกสูบช่างอันเอามาให้ผมยัง
จัดไว้ให้แล้วจัดไว้ให้หมดแล้ว
อยู่ไหน
ในห้อง
ไปดูดิปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยมันแล้ว เดี๋ยวดูดิ อุ้ยนี่เหรอ
นี่แหละ
เย็ดเท่ชอบผมดีกว่า
อ่ะดูดิดูดิ
ต้องเข้าแล้ว
ต้องเข้าแล้ว
นี่แดงสายสี่สุดยอดเลเซอร์วันว่างๆให้ด้วยนะครับน้องๆเป็นท่อ limited นะครับมีวันว่างๆได้ดวงเดียวไอสอจอแบงค์มันได้ช้าเพราะซีไม่ถึงไง
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
กูจะเอามือไอแบงค์ไอสัตว์แบงค์ซีริวิตี้ ซีกูถึงไก่ยู8ริ้วอันนี้แกเดินคอมาให้เรียบร้อยแล้วเขาส่งเพิ่งส่งมาให้เหรอ
เพิ่งส่งมาให้เลยถึงเลยสดๆเลย
เฮ้ยขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่เรานะแดงสายสี่นะครับก็ใครอยากชอบนะอยากได้อันนี้แกก็เดินมาให้หมดเลยเหรอเฮ้ยสวยว่ะ
ยังสวยอ่ะ ใช่ใช่ คอกองใส่มาให้ด้วย
นี่แกก็ส่งเสื้อมาให้ผม เสื้อเฮียเสื้อห่อศพตระกูลเดียวกับพวกไอ้ยู8ริ้วอ่ะอีสอจอแบงค์อ่ะตระกูลเดียวกันหมดเสื้อห่อศพไอ้พวกเฮียเนี่ยอ๋อนี่เตรียมมาให้ผมแล้วเฮียอ๋อนี่ 85ริ้วเลน
เตรียมมาให้แล้ว ลู กฝาทำวาล์วเรียบร้อย
อ๋อเดี๋ยวพวกไอ้คาร์ดเคิร์ดไอ้พวกนั้นเดี๋ยวนี้อีกทีอ่ะ
มีเดิน เดี๋ยวนี่คาร์ดก็มี
อ๋อแล้วตั้งแต่ออกคลิปผมมาถามตรงๆเลยลูกค้าไม่เข้าเลยใช่ไหม
ไม่เข้าเลย
เพราะว่าไม่น่าเข้าแล้วแหละ
ก็รอทำอยู่
เดี๋ยวไม่มีอะไรมากมายนะครับน้องๆเดี๋ยวเราก็มาเจอประกอบแล้วผมอยากจะดูว่า
หรือประกอบ
แม่งวิ่งได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายคลิปตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วแล้วก็ดูว่ามันวิ่งกี่ GPS ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
สปอนเซอร์ให้มันไม่ใช่นะกูตังกูซื้อเองรถกูทำอะไรก็ได้จริงๆกูจะเผาก็ได้แต่แบบไม่ได้เหลือตั้งแต่คลิปที่แล้วกูขาย
ตัดเอง
BM ไปก็คือช็อต กูมาซื้อรถที่ต่อมาทำคลิปไงของเรามันการแสดงของเรานิสัยและสันดานไม่ใช่อย่างนั้นเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวก็จะมาลื้อเลยเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปตอนลื้อนะครับถ้าผมวาจาในนี้ถ้าผมทำให้ใครเสื่อมเสียในนี้ก็ขอโทษด้วยนะสร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับจริงๆมันเป็นแค่ตัวผมนะช่างเขาไม่เป็นไรหรอกช่างเขาก็ทำงานปกติแต่กูเป็นที่ตัวกูเองนะ จริงๆเขาเข้ามาปกติแหละแต่กูเข้ามาไม่ปกติเหมือนคนอื่นนะเดี๋ยวไปเจอกันเลยว่าเต็มระบบขนาดไหนนะครับน้องๆ let's go ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ด้วยคลิปนี้เต็มระบบขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกันเลย let's go โอเคน้องๆ ตอนนี้ก็ช่างอันจัดเต็มระบบให้ก็มาดูภายในนะครับผมก็ไม่เคยเล่น Forza ผมก็ไม่เคยทำ Forza ก็คือเป็นตังของกูจะทำอะไรก็ได้จริงๆก็จะเผาแหละแต่กูเสียดายเงินแล้วมึงจะรู้ว่ารถใหม่จริงแต่ผมดูได้แรกว่ามันน่าจะแตกนะ นี่ไงไปแล้วเห็นปะ เนี่ยไปแล้ว เนี่ยไปแล้วแตก ต้องเต็มระบบดิ แตกแล้วก็ท่อน่าจะ ก็ได้สปอนจากแดงสายสี่ไงอุ้ยแบตใหญ่จริงว่ะ เฮ้ย ผมว่าจะถามอยู่ช่างอันแล้วไดเนี่ยมันต้องเปลี่ยนปะ
ใจเหรอ ใจจริงๆก็ต้องโมนะแต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนไดเดิม
แต่กูไม่รู้อะที่พลิกรถจักรยานเมื่อกี้น้ำมันเครื่องมันลงตรงเนี้ย <laughs> มันมาจากไหนวะ น้ำมันเครื่องใช่เดี๋ยวขอรบกวนถอดบังโคลนให้ผมด้วยนะเพราะเมื่อกี้ผมยกแล้วมันติดบังโคลนผมไม่เอาไฟทงไฟท้ายรื้อออกให้หมดไม่ต้องใช้ซื้อรถเพื่อซื้อมายำจะเป็นคันแรกคันเดียวที่อยู่ในสระบุรีดีกว่าร้านอันสระบุรีดีกว่าร้านอื่นผมไม่รู้นะถามอาจารย์บีได้ไหมหรือง่ายกว่าหรือพอๆกับ X-Max ป่ะอาจารย์บี
น่าจะยากกว่าเลย
หรือยากกว่า
ไฟนี่อยู่นี่
โอ้โห โอ้โห ชัวร์นะช่างอันชัวร์นะไม่ชัวร์นะปิดร้านเลยนะบอกไว้ก่อนนะคลิปนี้ผมไม่ต้องอะไรมากมายขอคนดูแค่100,000เดียวพอถ้า100,000วิวเดี๋ยวผมมาใหม่แล้วผมก็จะเอาแบบ เผาดีป่ะ เอาให้ความสะใจเลยไง
ไหนก็ต้องเผาอ่ะ
นี่กำลังลื้อนะครับน้องๆไม่พูดมาก ไม่อยากไปกวนช่างเดี๋ยวแม่งรู้สุดส้นตีนเฮ้ยเห็นช่างอันมันทำกูมีกำลังใจเลยวะสุดจริงวะ แต่ก็ขาดไม่ได้นะครับกูพูดเยอะมากเลยนะไอ้แดงคลิปเนี่ยคือท่อสปอนเซอร์แดงสายสี่เนี่ยคือ X-Max ขอกูอีกใบหนึ่งขอเลยด้วยกันนะกูพูดมึงเยอะแล้วคือกูขอของฟรีมั่งกูทำให้คนอื่นขอฟรีเยอะไปแล้วขอของฟรีมั่งขอสปอนลงมั่งเอาเป็นอะไรก็ยังดีเหลือโช้คนะใครจะเป็นสนับสนุนโช้คให้ผมนะแต่ซื้อดีกว่าแต่ท่อใบนี้มีนะของเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ใบเดียวในโลกนะครับ นี่ งงดิพี่งงอะดิใบเดียวในโลกงงวะนี่มีสลักชื่อผมด้วยไงเฮ้ยช่างอ่านไววะสุดว่ะคล่องวะ เหมือนเคยถอดนะเราอะ ไม่ใช่เหมือนเคยถอด PCX ใช่นี่มันเขาบอกว่าเฮ้ยคลิปนี้มึงทำเพื่ออะไรวะมึงมาเอารถมาพังมาอะไร จริงๆมันจะฟ้องผมไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นตังค์ผมซื้อมันเป็นสิทธิของผมจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพว่ารถคุณทนจริงผมซื้อนะรถผมซื้อนะแต่สีน้ำเงินผมชอบสีน้ำเงินสีดำสีแดงอะผมได้หมดจะถามช่างอันหน่อยว่าอันนี้จะรื้อออกเลยใช่ไหม ยกออกเลยใช่ไหม
ยกเครื่องออกเลย
คือเอาง่ายๆดีกว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วยลูกค้าไม่มีนะครับคือมาถ่ายคลิปรถกูรถเดียวแล้วใครบอกว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ใส่แมสนะครับกูขออนุญาตพ่อกับแม่เขาแล้วแต่เขาไม่รู้กูขอตอนไหนแต่กูบอกไว้ในคลิปก่อน น้ำมันเรียบร้อยใช่ไหมจัด กองไอ้สัตว์ไปทิ้งที่อื่นเลยเดี๋ยวมันหยดตรงนี้เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวให้ไอ้แทนล้างไอ้พวกนั่นแหละจะต้องทำโทษหน่อยสองคนนั่นน่ะไอ้แทนไอ้ฟิล์มเนี่ย นี่ทำเซียนเหมือนเรียนมานะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดวะรื้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยถ้าผมวาจานี้นี่ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยกวนตีนช่างหน่อยวันนี้คือจะด่ากูไม่ได้เพราะกูต้องถ่ายคลิปไงกูต้องพูดไปด้วยช่างอันไอ้ไดนี่คือใช้ได้เลยใช่ไหมกับลูก85ว่าจะถามอยู่
ต้องลองก่อนอ่ะ
รื้อเร็วว่ะเฮียแป๊บเดียว อะไรก็ได้นะอย่าให้หักเพิ่มนะ มีสองอย่างไม่ชุดสีหักก็หน้าคุณอาจจะหัก จันเบกูคล่องว่ะรถใหม่นะมึงดูบางโคนไอ้สัตว์เด็ดเข้
สายลงสายคันเร่งสายใดเลย
รถเดิมนะครับน้องๆ คือสายยกต้องคือกูนำมาวันที่สุดนะครับขอนแก่นนะขอนแก่นสจแบงค์อ่ะ สุดให้ได้อย่างกูน่ะนะครับ เออว่ะเฮ้ยนี่รู้เว้ย
เย้
เฮ้ยมาว่ะไออันมาว่ะไอสัตว์ไปดูด้วยอันดูด้วยปลั๊กเบิกอะเฮ้ยไปดึงกระชากปลั๊กกูขาดนะ
ยิบเกือบแตกหมดแล้วตอนนี้
คือรถคันแรกของกูด้วยที่รื้ออ่ะอันนี้พูดตรงเลยนะครับเราก็ไม่ได้ปิดบังนะคือเป็นรถคันแรกที่ช่างอันรื้ออ๋อพูดตรงนะ
ใช่
เราพูดจริงนะเป็นรถคันแรก
ฟอร์ซ่าคันแรกเลย
ใช่ที่ช่างอันรื้อก็จะเป็นคันแรกคันเดียวที่ร้านเข้า
ใช่ครับคันแรกแล้วคันสุดท้ายครับ
เบิกชุดสีได้ป่าวะแตกข้างหนึ่งแล้วอ่ะอ้าวแล้วถอดบางโคลนออกแล้วอ๋อเดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้เอาใช่ไหม
ไม่กล่องมันอยู่โครงเหล็กไง
อ๋อจุ๋ยลุยดิบางโคลนเดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยว3 ขวดไป เบิกตังค์ลูกพี่มึงนะไม่เกี่ยวกูนะ เอารถกูพังแล้วกูจะไปเบิกกับใครอ่ะคลิปนี้ขอเบิกสปอนเงินหน่อยนะครับแดงสายสี่กูพูดมึงเยอะแล้วไอ้แดงนัดกูบอกให้มาร้าน9 โมงแต่ตัวเองแม่งเพิ่งมาบ่ายโมงนะครับกูแม่งแบบให้กูมา standby ทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวใครจะบอกว่าช่างอันเป็นสปอนรถไม่ใช่นะนี่เป็นรถผมเองนะครับช่างอันเขาดูแลเครื่องให้รอบนี้แต่ทุกทีผมก็เสียเงินนะผมไม่ได้มาทำฟรีนะแต่แบบเฮ้ยใครจะมาเข้าใจว่าเราทำฟรีนะก็คือต่างคนต่างช่วยกันอย่าลืมเบิกกระจกข้างให้ผมด้วยนะแล้วก็ไฟคิ้วชิวเชลอะไรให้ผมด้วยนะ เป็นรอยหมดแล้วไอ้สัตว์ มีใครกล้าทำอย่างเราเปล่านะไม่น่าจะมีนะ โอเคน้องๆตอนนี้ก็จะมาถอดหรือให้มันเวลา10 นาทีมันบอกว่าไม่ถึงกูให้10 นาที อย่าดูกันเลยว่ามึงรื้อนานขนาดไหน อันเนี้ยไปแล้ว1 นาทีเนี่ยเหลือ9 นาทีอะ โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาที่ประกอบแล้วรอมานานก็จะมืดนะ ก็น่าจะไปยกไม่รู้จะทันหรือเปล่านะก็ต้องลองดู ประกอบละโอเคปาเกนใส่ยังอ่ะ <laughs> เฮ้ยกูต้องมาถ่ายคลิปกูต้องบอกไงน้องๆคือใครเป็นช่างกันแน่ คือไม่อยากจะคุยนะเว้ยแบบเอ้ผมไม่อยากจะสอนไงเดี๋ยวหาว่าผมสอนช่างนะ ไอสัตว์ประกอบไม่ใส่ปะเกน เบอร์ไงรีบรีบรีบเดี๋ยวมันไม่ทันไงเดี๋ยวไปยกล้อไม่ทันไงก็คือตอนเปิดคลิปตอนเข้าร้านนี่ก็พอแล้วแหละเต็มระบบแล้วแหละถ้าจะเผานี่น่าจะสุดกว่านี้ โคตรเท่เลยไวสัตว์ เบิ้ลทำอะไรสัตว์ มึงจะเบิ้ลทำอะไร โอเคครับตอนนี้ก็เอารถขึ้นแล้วหลังจากเอาทั้งวันเลยวันนี้ โอเคน้องๆตอนนี้ก็จะมาดูว่าติดหรือเปล่านะครับลูก85ช่างอัน ก็ลองรันเลย
ได้ครับ
ลองดูนี่มีไว้แม่นางด้วยเท่
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน ไม่ได้ไหว้อะไรนะไหว้ให้ติดก่อนไง
อ๋อให้ติดก่อนเดี๋ยวขี่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะ
เฮ้ย ติดเว้ยติดเว้ย
โอเคตอนนี้ก็อย่าประกอบชุดข้างเลยนะไม่มีอะไรมากมายเดี๋ยวจะใส่ค้าทองแดงแต่ตอนนี้จะใส่ชุดแค่นี้เดิมๆไปก่อนรถต้อง run-in ก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวพอ run-in เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปนะท่อแดงแม่งไอ้ลั่นจริงว่ะเป็นท่อ limited นะครับแดงสาย4ถ้าใครอยากจะซื้อก็เดี๋ยวขึ้นเพจเลย Facebook นะครับพี่แดงสาย4ขอบคุณมากนะก็เครื่องนี้เป็นของช่างอั๋นนะช่างอั๋นเป็นคนทำให้นะครับน้องๆแกก็อยากจะลองดูแต่วิ่งได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะเดี๋ยวก็วัดกันไปเลยแต่ช่างอั๋นบอกว่าขอประมาณสัก190ก่อนถ้าได้200นี่คือกำไรแล้วเลยฮะ
กำไรเลย
ใช่อะลูก885มันได้ถึง200ป่ะถ้าเป็น X-Max อะ
ไม่ถึงนะ190ก็ดีใจแล้ว
ใช่ป่ะ เดี๋ยวเสร็จคันนี้ต้องล้างแบบบูชาดีๆเลยนะคนนี้นะต้องขึ้นหิ้งแล้วนะโช้คไม่มีว่ะไม่มีสปอนลงว่ะต้องซื้อเองว่ะโช้ค
สปอนเซอร์บอกก็ยังไม่มีนะครับตอนนี้
นี่ไงเรียงอยู่เต็มเลยนะเอามาใส่เดิมๆดีกว่านะบอกผมไม่จำเป็นนะครับน้องๆ โอเคน้องๆ ตอนนี้ก็รถเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ช่างอั๋นก็บอกว่าอย่ามาลองกันเลย จริงๆอ่ะมันเดิมๆมันก็ยกได้แล้วแหละ แต่เราทำเครื่องลูก 85 ดูว่ามันจะยกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองเราตัดจากคลิปนี้นะครับ ยกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะเป็น GPS ตรงนี้ครับ หลังไมค์หลังจบจากคลิปยกล้อเดี๋ยวจะเป็น GPS ดูว่าลูก 85 ได้กี่ GPS นะครับ ช่างอั๋นเองเขาบอกว่า 190 มีแน่ๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ไม่มีอะไรนะครับ แดงสาย4นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ท่ออยู่นี่ เป็นท่อว่างๆ แกทำให้ละ ขอบคุณหลายคลิปแล้วพอละไอ้ท่อใบหมื่นกว่าบาทไอสัตว์จะพูดทั้งคลิปเลยไอ้เหี้ย โอเคอย่าไม่มีอะไรมากมายเลยเดี๋ยวไปเจอกันเลย เดี๋ยวเรามายกดูฟอร์ซ่าลูก85ทำอะไรก็ได้อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับถ้าทำก็ทำในที่ปิดนะครับตายก็ตายในที่ปิด ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา น้ำท่อมน้ำโปไอพวกสถุนหมาสันดานหมาเว้ยไอ้เหี้ยน้ำท่อมน้ำโปไอพวกสถุนดูคลิปกูแบบชิวๆน้ำท่อมน้ำโปไอกินกันเร็วดูคลิปกูแบบชิว เหี้ยใครแล้วจะไปสัตว์เต็มระบบจัดไปเต็มระบบจัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็มระบบ ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา จัดไปเต็มระบบ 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 เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็ม เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ จัด จัดไปเต็มระบบ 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 ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา จัดไปเต็มระบบ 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 เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ
น้ำท่อมน้ำโฟไอ้เหี้ยสมุนหมาสันดานหมาเว้ยไอ้เหี้ยน้ำท่อมน้ำโฟไอ้เหี้ยสมุน
ดูคลิปกูแบบชิว
น้ำท่อมน้ำโฟไอ้ลิงกันเร็วดูคลิปกูแบบชิวๆเหี้ยตายแล้วจะไปไหนไอ้สัตว์
เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็มระบบ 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 ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา จัดไปเต็มระบบ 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 เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ จัดไปเต็มระบบ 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 ไอ้สัตว์ไอ้พวกสถุนหมา จัดไปเต็มระบบ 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 เต็มระบบจัดไปเต็มระบบ